ทุกๆคนสนใจมากโดยเฉพาะคนไทยนะครับเพราะว่าอยาก มาออกกำลังกายกัน
จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้อยากออกมาวิ่ง
วิ่งสู่ชีวิตใหม่นั่นเองนะครับที่เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องรัก7ปี
ดี7
ดี7หนนั่นเองนะครับที่พี่สุขวัญของเรากับนิชคุณครับเป็นไอดอลนะครับถึงแม้ว่า
มากันครึดเลยนะเนี่ย
น้องทันนี่
เยอะเลย
ในที่สุดก็ค่ะมี
พี่เต้มาด้วยแจ็คมาด้วย
แจ็คเหรอ
เห็นไหม และทราบไหมครับว่าเขาวัดจากอะไรที่เขาบอกว่ากระแสตรงนี้แรงมาก
วัดจากไหน
ยอดขายรองเท้าวิ่งนี่สูงมากนะครับตอนนี้ ทางสสสเขาก็เลยจับมือกับ TTH
น้องแจ็ค
น้องแจ็คเนี่ยดูแล
มาเป็นโค้ชเฉยๆหรอ
อ๋อเป็นผู้ดูแลน้องทัน
เขาไม่ได้คิดจะจีบใช่ไหม
ไม่ค่ะเพื่อนกันในที่สุดน้องทันตอนจบน้องทันยังบอกในที่สุดก็วันนี้ดีใจคือได้เพื่อนใหม่ด้วยอีกหนึ่งคนคือน้องแจ็คนี่เอง
นี่ไงน้องทันก็เอาชนะตัวเองไง
ในที่สุดครบรอบนะคะ2 กิโลเมตรครึ่งเนี่ย
มีเสียงมีเสียง
ค่ะ
ก็ดีค่ะเหมือนได้ออกกำลังกายอีกแบบนึงค่ะจากที่แบบเดินลู่ทั่วไปค่ะก็ได้มาแบบออกกำลังกายกับพี่แจ็ค
ใช่ครับผม
ช่วยกันพยุงกันยังไงฮะช่วยกันหอบมาค่ะ ก็แบบก็สลับกันให้กำลังใจก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆค่ะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็ อยากจะทำให้สำเร็จค่ะแต่ว่าอาจจะแบบต้องผ่านอุปสรรคความเหนื่อยความเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะผ่านไปให้ได้ค่ะก็ไปกับพี่แจ๊คค่ะหอบกันไป ก็ยังไงก็อยากจะแบบขอเชิญชวนให้ทุกคนแบบมาวิ่งกันเยอะๆนะคะชวนแบบทั้งพี่ๆนักข่าวแล้วก็คนทางบ้านที่ได้ชมนะคะก็ให้มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะได้มิตรภาพดีๆแล้วก็ได้สุขภาพดีๆกลับไปด้วยค่ะ
โอ้โห โอ้ยใครอ่ะนั่นใครอ่ะ
ใครนะ
อายุ18นะ
นี่ค่ะมาดามมดจาก Play Channel ด้วยค่ะ
ใช่
คนตะกี้ใครอะขวัญ
เขาเป็นพิธีกรน้องพิธีกรเป็นคนจาก Play Channel
ก็มาวิ่งด้วยกัน
เอาล่ะก็เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมวิ่งมาราธอน10 กิโลราชดำเนิน
อันนี้แค่ออเดิร์ฟก่อนแค่ออเดิร์ฟก่อนเตรียมตัวก่อน
ลิ้นห้อยแล้วฮะ
2 โลกว่าก็รอด
เมื่อวานนี้เหมือนเป็นแนะนำให้คนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในทางด้านการวิ่งได้รู้ว่าถ้าอยากวิ่งเนี่ยควรเริ่มต้นยังไงเตรียมตัวยังไงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปเจอกันอีกทีก็คือ4 พฤศจิกายนเป็นมินิมาราธอนนะคะ
ชวนเองเลย
ค่ะ
ส่วนนิชคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็มาคู่กันเลยนะฮะเล่นคู่กันก็ต้องจัดซะหน่อยคือล่าสุดเราได้ข่าวว่าน้องของเรานิชคุณเนี่ยเขาไปเกิดเรื่องนิดหน่อยนะที่เกาหลี
ครับ
และคราวนี้เนี่ยเขาก็พักงานยาวเหมือนกันนะประมาณเดือนกว่าๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่วงที่นิชคุณเขาพักงานเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจใช้เวลาตรงนี้เนี่ยไปอาสาสมัครครับ ไปเป็นอาสาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมคอยดูแลเด็กผู้ใหญ่พิการให้กับองค์กรพุทธศาสนาแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ เห็นไหมครับ แต่ว่าต้องบอกว่า น้องของเรานี่ไม่ได้แบบว่าต้องการเอาตรงนี้มาเพื่อมา
มาอ้าง
อ้างมาบอกว่าเราทำตรงนี้เพื่อตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เขาทำแล้วไม่มีการนะครับบอกกับทาง JYP Entertainment เนี่ยค่ายของเขาเนี่ยบอกว่าไม่ต้องบอกนักข่าวอะไรเขาอยากไปทำด้วยใจ นี่ครับเนี่ยและตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงแรกๆนี่นักข่าวนี่แอนตี้เขามากนะครับ ด้วยการที่ว่าเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นไอดอลของเด็กหลายๆคนแต่มาเมาแล้วขับอะไรอย่างนี้ แต่พอตอนนี้สื่อเกาหลีเองนะจะชื่นชมครับการตัดสินใจบำเพ็ญประโยชน์ของนิชคุณเขา เขาบอกว่าเขาตั้งใจด้วยความศรัทธาของเขาจริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบต้องการเอาตรงนี้มาอ้างหรือมาปิดข่าวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
เดี๋ยวรอวันกลับมาของนิชคุณ นี่
ดังขึ้นไปอีก
ถูกต้อง
ดังขึ้นไปอีก
นะฮะเดี๋ยวมารัก9 ปี ดี9 ชีวิต
นี่ไง นี่ไงต่ออีกไหมฮะเอาต่อไหม
สร้างเองเลยเหรอพี่โอ้น่ากลัวนะเนี่ย
วันนี้มีแต่ข่าวดีๆนะครับ
สมศักดิ์เหมรัน
นี่เลยเจ้าของฉายา
น้องชายผม
กีตาร์มือเดียวครับจากถ้าจำกันได้ครับจากรายการ Thailand Got Talent ซีซั่นที่1นะครับตอนนี้แต่งงานแล้ว
โอ้
แม่เสียดายผมจะยื่นซีดีแล้วไปเปิดเพลงนี้ในงานแต่งงานเลย Only You เลยนะครับเมื่อวานนี้เขาแต่งกันที่จังหวัดสงขลาครับโรงแรมราชมังคลา พาวิลเลียนครับนะไม่เคยไปซะด้วยนะครับก็ คบกันมา5 ปีแล้วกับน้องจอยภัทราวดีนะครับ ก็ตัดสินใจแล้วถือว่าเป็นวันสำคัญของเขาเลยนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรถึงเป็นแบบนั้นคือต้องบอกก่อนว่า ถ้าย้อนกลับไปนะในปี 2544 นะครับเกิดจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คว่ำนะครับ
ร้องเพลงฮิตด้วย
เพลงใครนะ
ทำให้คิดถึงน้ำท่วมอีกแล้วเนี่ย
สมศักดิ์ศรี วิถีคนกล้า
วันนี้สองเพลงเลยพี่สองรอบเลย
จำได้อ๋อ
สมหวัง ได้นั่งรออะไร ร่างกายอ่อน
เขาเป็นเพลงให้กำลังใจมีเพลงเรียกน้ำ ให้กำลังใจคน
แสดงความยินดีด้วยสมศักดิ์
ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยน้องชาย แล้วก็มาถึงข่าวของซุปตา
ณเดชน์
เล่นหนังครั้งแรกในชีวิต
นี่เลยคู่กรรมครับตอนแรกข่าวเขาบอกว่าเอ๊ะตกลงเล่นหรือไม่เล่นน้องเขาบอกยังไม่ทราบยังไม่ใช่แต่วันนี้แถลงข่าวเรียบร้อยว่า เลือกแล้วเล่นแน่นอนครับกับบทโกโบริครับแต่เขาเครียดมากนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าพี่เบิร์ตเล่นไว้ดีมาก แล้วก็ได้มีการโทรไปปรึกษาพี่เบิร์ตด้วยอะไรอย่างนี้นะครับว่าเล่นยังไงเพราะว่าในบทของโกโบริเนี่ยเขาต้องเป็นคนพูดไทยไม่ชัดไงแต่น้องเขาพูดไทยชัดมาก
คือผมว่าดาราเนี่ยในยุคนี้นะถ้าพูดถึงโกโบริ แบรี่เหมาะที่สุด
ใช่ไหมฮะ
พูดแบบเรียกแบบสนิทกัน
เนาะ
ฮะ มีเสียงไหมเนี่ยได้ข่าวค่าตัวเยอะนะ
10 กว่าล้าน
จริงหรือเปล่า
ก็เหมือนนั้น เหมือนนิชคุณในตอนนั้นเนี่ยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้
ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วผมว่าถึงอะฮะพี่
ฟังเสียงณเดชน์ดู
เล่นหนังเรื่องแรกเป็นเรื่องคู่กรรมเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่ามันก็มาด้วยกับ ภาระหน้าที่ที่แบบว่ามันยากมากๆอ่ะกดดันสิครับพี่กดดันมากๆเลยครับกดดันมากเลยฮะ ใช่ครับผมคิดเรื่องว่าเราจะทำมันออกมาได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเองฮะครับผมมีโอกาสได้คุยกับพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะพี่นกน้อยอะไรเงี้ยก็แบบพยายามปรึกษาจะดีไหมหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคอะไรเงี้ยก็ลองเล่นดูไม่ลองไม่รู้อะไรเงี้ยคือแบบไม่ถึงเขาเรียกอะไรไม่ถึงแบบ5 ล้านเลยไม่ถึง 3-4 ล้านไม่ถึงครับผม
เอาละฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมฮะเล่นกับน้องลิชชี่ใช่ไหม
ใช่ครับหลายคนถามว่าเอ๊ะใครจะเป็นอังสุมาลิน คนใกล้ตัวก็เลยครับในสังกัดเดียวกับพี่เอครับ น้องริชชี่
ไอสุภเชเนี่ยนะ ที่อยู่ดีๆกลายเป็นเรื่องเลยนะ เรื่องอะไรแอร์เมสอะว่าเขาจะขอคืนอะ ทำไปทำมาคุณเอบอกว่าอะไรนะมดดำพูดเล่นแซวเล่น
โอเคใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับขอบคุณนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ